ไม้อยู่ไม่สุขแล้ว
ไป
เออ
เออ
เออนี่นี่ อ่ะเริ่มเลย
ส่งส่งเรามางาน
ครับผม
ลูกค้ารัก
โอเค
โอเค
แล้วเอายาว
อ่ะ ใช่ค่ะเป็นไงคะแบบว่า
อ่ะวันนี้ได้ไปเปิดร่วมเปิดช็อปใหม่ของที่นี่
ได้ดูช็อป
ใช่ครับผมเป็นของที่ที่แรกเลยครับผม
ค่ะ เกสร
ค่ะ
ใช่ครับแอล
อมรินทร์
วี The Place
ค่ะ
Bangkok ครับผม
อ่าเขาบอกรวบรวมทุกอย่างที่
ที่ได้เดินชม
ใช่มีทุกอย่างมีร้านอาหารมีแบบ
ต้องการเลย
exhibition อะไรเงี้ยมีร้านครับผม
อ่า ค่ะ
ชอบโซนไหนมากสุดคะ
ต้องมาดูกันนะ หมดเลยครับผม
เอ้ย
โซนนี้ก็ได้ฮะ
เอ้ย
ตอนนี้ก็ดี
เอ้ย
ถามถึงในร้าน
เขียนเขียนรูปแบบเอ้ย
เออ
อะไรอะไร
support ไง support
ครับขอบคุณครับ
วันนี้มาในในในลุคไหนคะอธิบายหน่อย
นั่นสิครับ ขากระดิ่งนะอยากให้เห็น
เออ
ขากระดิ่ง
เออ
ค่ะปกปกติเราชอบแต่งตัวแบบนี้หรือเปล่าคะ
เออ ได้หมดนะครับผม
อ่า
ใส่หมดได้หมด
จะหล่อก็ได้จะคูลก็ได้จะเท่ก็ได้
มันมันแตกต่างกันเหรอฮะ แตกต่างไหม
เออ
ครับ
ค่ะ
ถามไม่ถูกเลย
อ่ะมีเออมีอะไรอยากฝากไหมคะเชิญชวนจะนิดนึงมา
เชิญชวนคนมาแบบ
อ๋อนี่
มาช้อ
ว่าทำคอน
แหละครับ
ปปิ้งกันมาเที่ยวกัน
เทนต์ไหมคะ
มาเชิญครับตรงเกสรอมรินทร์นะครับผมเปิดแล้วนะครับเป็น แอล วี The Place Bangkok นะครับผม
นี
ที่แรกเลย
่ อ่
ครับ
เมื่อ
า
ของโลก
กี้เข้าไปข้างข้างในแล้วมันอลังการงานสร้างยังบ้าง
กำลังสิได้เข้าได้เข้าไหมครับเมื่อกี้
ไม่ได้เข้าไงเล่าให้ฟังหน่อย
ว้า
ว้าว
ว
แรงมากนะคะ
ดีเลยสวยงามสวยงามสวยงามมีมีนิทรรศการมีกระเป๋า
คุณผู้ชายพี่ชวี
เล่าให้เห็นภาพ
แบบ
ไม่พี่ซันพาเข้าแล้วก็ซื้อให้ด้วย
หน่อยเล่าให้เห็นภาพหน่อย
ไม่มันจะมีแบบว่ามีทั้งร้านอาหารมีร้านเบเกอรี่ใช่ไหมครับแล้วก็มี
ค่ะ
exhibition เป็นแบบโชว์ว่ามีกระเป๋าที่เราแบบว่า collaborate กับใครบ้างอะไร
อ่า
อ่
เงี้ยเต็มไปหมดสวยงาม
อ่า
า
ครับเป็นแบบแฟชั่นอะไรเงี้ย
นึกภาพตามอยู่
เออซึ่งพี่ซันก็เตรียม F ไว้แล้วหลายๆใบได้บอก เอส เอ ไว้แล้วด้วย
ไม่บอกหรอก
อ่า อ่าแล้วที่สะพายมาเป็นรุ่นอะไรอะ
เออ
ไม่ทราบครับ
เขาให้ใส่มาเนาะ
แล้วมันเข้ากับลุคนี้ดีใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
มันเข้ากันดี
ใช่ใช่มันเป็นลุคที่แบบ total look แบบว่าเข้ากันครับ
เออ
เออ
เป็นสไตล์แบบจีนๆด้วยผมชอบ
หล่อมากเลย
อ่า
ชอบเป็นเดนิมแต่เสื้อข้างหลังยับนะฮะนั่งนาน
เออ เออ
ยังไม่ยังหล่อค่ะ
หันหลังยังหล่อเลยอ่ะ
นั่งรถนานไปหน่อยใครนั่งในรถครับ
เอออ่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้หายหน้าหายตาไปนะคะ
ไม่หายอันนี้ไงอยู่นี่ไงหายไหนล่ะ
เพิ่งมาไงเพิ่งมาออกงาน
ก่อนที่มาตรงนี้หายค่ะเออ
อ๋อ
ทำอะไรยังไงอยู่บ้างอัปเดตหน่อยปีนี้ยังไม่ได้
ไม่ทำอะไรเลยครับ
อ่า
ออกงานเลยนะ
ออกแล้วทีหนึ่ง
อ๋องั้นเออก่อนละ
ใช่ไหมใช่ใช่แต่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เคยเจออ่ะ
ทีหนึ่งอ่ะใช่
ค่ะคิดถึงนักข่าวไหมคะ
ครับผมคิดถึงครับผม
เออ
เอ้ย ไม่ไม่รู้ว่ามางานอย่างนี้จะเจอนะปกติจะเป็นแบบว่าสินค้าอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
ไม่ได้พยายามหนี
เออ
ดีฮะ
นักข่าวใช่ไหมคะ
เออเออเออเฮ้ยเหมือนเหมือนล็อกแรกนะคะ
เปล่า ไม่มี
เหมือนสายตาอะไรนะคะพี่ชวี
ไม่เคยไม่เคย ไม่ไม่เคยครับไม่เคย
เอ่อ
ครับผม
ไม่มีอะไรพิรุธเลย
ใช่
activity เห็นอยู่แต่กับแมวเลย
เออ
ไอ จี อัปเดตก็มีแต่แมว
ใช่ผมก็ไปที่อื่นบ้างแต่เราไม่ได้ลงบอกใครไงแค่นั้นเองฮะ
อ่า
private เหรอ
ไปข้างบ้าน
อ่า
ไปตามแมว
ไปสวนไปไปปักซอยบ้าง
ค่ะ
ครับ
ชีวิต routine ช่วงนี้ทำอะไรบ้าง
ไม่ทำอะไรเลยครับผมช่วงนี้ช่วงนี้แบบว่าเลี้ยงลูกเฉยๆครับผม
อ่า
อืมแล้วมีขนแมวไปเที่ยวบ้างไหมพี่
แล้วก็ออกงานนี่แหละฮะ ไอ้นะครับ
ขนแมวไปเที่ยวบ้างไหมเที่ยวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ค่อยออกไม่ค่อยได้ครับเขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ลูกอ่อน
ใช่
ในฐานะที่เราเป็นพ่อ
ตัวนิ่ม
ในฐานะที่เราเป็นพ่อลูกป่วยเป็นไงบ้าง
ครับผม
อยากป่วยแทนลูกไหม
อะไรนะใหญ่เขาหายมากกว่าไปป่วยแทนเขาทำไมเขาใหญ่เขาหายครับ
เรามีความห่วงลูกมั้งไหมคะพี่ซันนี่
ดีครับ ห่วงห่วงห่วงฮะ
อืม
เนี่ยแค่พูดถึงก็คิดถึงแล้วครับ
อุ้ย
จะมีงานอะไรไหมคะปีนี้พี่ซันนี่
ยังไม่ทราบเหมือนกันเลยครับแต่ว่าหนังเพิ่งออกไปเองไม่นานเองธันวาเพิ่งออกเอง ก็จะมีตอนนี้อ่านอยู่แต่ว่ายังยังไม่ได้ตัดสินใจครับ
มีมีเสนอมาเยอะไหม
ค่ะ
เพราะเราทำเท่ออกจากวงการอยู่
อ่ะ
ทำไมเราถึงต้องทำเท่คะ
เออไม่ได้พูดเฉยๆมันก็จริงๆมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า
เราไม่ได้รับงานตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรแบบนี้เราก็จะทำในสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ยอย่างที่งานงานแบบนี้ครับเขาให้เกียรติเราเราก็เอออยากมาครับผม
เออ เออ ค่ะ
เสื้อยับแล้วผมนั่งนานไปหน่อย
เออไปเรื่องสยามอีก
อย่างนี้พี่ซันบอกว่า
กลัวพี่พี่ซันกลัวคนจะมองไหมว่าแบบอุ้ยทำไมติดต่อยากจังเลยแบบกว่าจะเล่นสักเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
รับงาน
มันจริงๆจริงๆมันมีทุกอย่างคือเหมาะกับแต่ละคนมากกว่า
อืม
มันอาจจะไม่ใช่เหมาะกับเราทุกอย่างก็ได้อะไรครับ
อ่า
แค่นั้นเองครับผม
อ่าไม่
เราใช้เงินยัง
เขาจะได้คนที่
ค่ะ
ดีที่เหมาะกว่าเรื่องนั้นมากกว่าเรา
อ่า ใช่ไหมไม่ไม่ไม่กลัวคนมองว่าแบบอุ้ยแบบยากจังเลยกว่าจะได้
อืม
ไม่เป็นไรแค่นี้เขาเกลียดกันหมดแล้วไม่เป็นไรหรอก
สักเรื่องหนึ่ง
ได้แรงมาก
<laughs>
เกลียดมากกว่านี้คงไม่เป็นไร
โอ้ย
อ่ะรับงานน้อยงี้เอาเงินที่ไหนใช้
อะไรนะครับพอมีอยู่ครับผมพอมีอยู่ครับผม
เออ อ่า
คือเรา
ใช่
แต่
ไม่ได้แบบว่าทำงานแบบหวังโกย
เราไม่ได้ร้อนเงิน
ผมเอาไอ้แบงค์ไปซีล็อกเอา
เงิน
เฮ้ย
พี่ซันนี่
เราเถื่อนนะคะเออแต่ลูกๆต้องดูแลเยอะอะไร
ปวดหัวแล้ว
ใช
อย่างเงี้ยค่าอาหารค่าอะไร
่เฮ้ยเขาเขาเขาอยากเขาหาถ้าเขาอยากกินอะไรเขาต้องออกไปหาเอง
ห
เขาออกไปหา
นี่ผมก็ส่งไป
า
เอง
ใช่ส่งไปเรียนอยู่ฮะไปเรียนวิชาชีพอยู่
อันนี้เลี้ยงเสือปะคะ
พี่ซันหนูออนอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
เออ
เปิดกล้องผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ่าเปิดอยู่แล้วสไตล์ใหม่
เปิดเปิดเปิด
แล้วไฟแดง
ไป
อ่ะพี่ซันนี่คะมีเรื่องหนึ่งค่ะ
ครับ
เอ้ยนี่ไง
ครับ
มิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์
นี่ไง
ครับ
โทรมาหลอกประชาชนเยอะมากพี่ซันนี่เคยโดนไหมคะ
ยังไม่เคยเลยครับแต่
ไม่มี
เออ
ชอบมีแบบนี้เห็นแต่มีพวก message ชอบจะแจกของฟรีอะไรเงี้ย
อ่า
เคยเคยกด
แต่เราไม่หลงเชื่อใช่ไหม
ใช่ไม่กดไม่กดไม่กด
เออ
พอดีมีแล้วฮะถ้า
ไม่มีเบอร์แปลกโทรหาเลยเหรอ
หา
เขาจะส่งเป็นอะไรนะหม้อหม้อทอดไร้
พี่ซันนี่
อ่าเราไม่
น้ำมัน
มิเตอร์ฟรี
อยากได้ตรงนั้น
ใช่ไม่ค่อยได้ทอด
ค่ะ
จริงเหรอไม่เคยได้
ครับ
เออ
สนทนากับ call center เลยเหรอ
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย
อยาก
เออ
เร็ว
ลองไหม
ถ้าเออถ้าได้คุยอยากคุยอะไร
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ได้คุยอยากคุยอะไรบ้างคะ
กับเขา
เออ
เออถ้าเขาถาม
ก็อยากรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
เออ
เออ
มีเงินใช้ไหม
เออตอบ
เออ
เออ
ไม่เหมือนนักข่าวเลย
แต่บางทีเขาชอบด่ากลับมานะคะ
ก็อย่าไปด่าเขาดิไปด่าเขาเขาด่ากลับ
เรา ไม่เราเวลาเราพูดดีแต่เขาจะแบบว่าหาว่าเรากวนเขาอะไรอย่างเงี้ยเรามี
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยผมอยากรู้เริ่มเริ่มเป็นยังไง
ลองลองลองดูพี่โตลองดู
เริ่มเป็นยังไงโดนอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราคุยกันข้างหลังบ้าน
โดนบ่อยเหรอโดนบ่อยเหรอ
โดนบ่อยมากๆค่ะ
จริงป่ะแล้วเคยโอนไปให้ป่ะ
ใช่
ไม่เคย
ไม่เคยเพราะว่าเป็นคนฉลาดนะใช่
ไม่มีตังค์
เหมือนเราเริ่มรู้ว่าจับผิดเขาได้เขาก็จะ โมโหใส่เราเลย
นี่ก็โดนบ่อยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
มีบ้างค่ะ
ครับ
ใช่เขาจะหลอกคนไม่ค่อยมีเงินแบบเนี้ยค่ะ
มีใครโดนเอาตังค์ไป ครับ
หรือว่าเราไม่ค่อยรับเบอร์แปลกด้วยครับพี่ซันนี่หรือยังไง
ไม่ได้ไปโทรโทรหาผมเลยฮะใช่เพื่อนผมยังไม่โทรเลย
เออ
วันวัน
หรือพี่
ไม่มี
วันได้รับ
ซันไม่มีโทรเบอร์โทรศัพท์
ใครคุยกับผมเลย
แต่ละวันได้รับสาย
หรือเปล่าฮะ
มีมี
ใครบ้าง
มีเนาะโอเค
มีมีแม่โทรหา
อ๋อ
แม่โทรหาอะไรแค่นั้นแหละ
เออ
คิดถึงแม่เลยเนี่ย
อ่ะ
ไม่คิดถึงแมว
น้ำตาก็ไหลแล้ว
ช่วงนี้ sensitive ช่วงนี้ sensitive
แล้วคิดถึงแมวคิดถึงแมว
เออ sensitive แล้ว
ครับ
อยากกลับบ้านไปหาแมวแล้วตอนนี้
ค่ะ
ใช่ฮะตอนนี้
ตอนนี้ก็คือโสดนะเหมือนเดิมอัปเดต
นี่ออกมาแล้วเช้าเช้าแล้ว
ทุกครั้งก็จะอัปเดตว่าเออมีแต่แมวไม่มีเมีย
ใช่ ผมไม่ได้บอกคำเนี้ย <laughs> แล้วก็บอกแล้วก็บอกมาทุกครั้งให้ผม
อ่ะ อ่
เออ
ว่าผมพูดผมไม่
า
อัปเดตไง
ได้พูด
เอาเราเราพูดเองไหมคะพี่ซันนี่
นานๆออกที
เหมือนเดิมครับแล้วเจอกันก็ไม่นานไม่กี่เดือนเองยังไม่มีอะไร
เออ
เพิ่มเติมครับผม
ค่ะหวานดีไหมคะ
กับแมว
ครับ มียังไม่บอกหรอก
อ่า
นี่ไง
ครับผม
เอาแสดงว่าถ้าแบบนี้คนจะคิดว่ามีแล้วนะคะ
ไม่รู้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 คิดมาเอง
เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นไปเล่นไป
ครับผม
คนช่วยเลี้ยงแมว
ไม่มีครับผมเลี้ยงเองผมเลี้ยง
ไม่มี
เออเออแล้วเวลาเราออกมาทำงานเราไม่มีคนอยู่
เองลูกเรา คิดถึงไม่มีก็ปล่อยเขาไว้ฮะ
หรอไม่มีคนช่วยแบบโอเอโอเอ
ตอนนี้เขาออกไปไปเรียนอยู่มั้งรู้สึก
ไปเรียนอยู่
เราไปเรียนแล้วส่งแล้วส่งเรียนอะไรคะ
ใช่ บอกว่าตอนเย็นได้ซื้อของกลับมาด้วยจะได้มีข้าวกินกัน
อ่า เป็นคลาสอะไรคะวันนี้
ไม่รู้ไม่รู้เขาเหมือนกันนะเขาไปสมัครเอง
เขาไปสมัครเองด้วย
ใช่ผมไม่ได้บอก
เออต้องให้เงินด้วยไหมคะต้องให้เงินไหม
ไม่ได้หาเองอยากได้อยากเรียนหนังสือหาเงินเองเออ
เออ หาเองด้วย
เขาไม่อยากเขาไม่บอกเราว่าอยากได้แม่อย่างเงี้ย
เออ
ไม่บอกไม่บอก
เออ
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 พี่ซันนี่เราคิดจะเอาแมวมาแบบโชว์ตัวในงานบ้างไหมแบบว่า
เออมีงาน
ถ้าเขาอยากได้แม่แม่ก็ต้องเป็นแมวเลยฮะ
หารายได้ลูกอะไรเงี้ย
อ่
เออ
มีมีงานพรีเซนเตอร์
า
ไม่โชว์ ไม่ไม่ค่อยเพราะว่าคนหนึ่งจะขี้กลัวฮะคนหนึ่งป่วยไงเราก็รู้สึกว่าเออ
เออ แบบช่วยหาเงิน
เกรงใจ
ให้ลูกช่วยหาเงินอะไร
ไม่ให้เขาออกไปทำอย่างอื่นได้เขาไปทำพาร์ทไทม์อยู่ตอนนี้
มีมีงานพรีเซนเตอร์แมวติดต่อมาบ้างไหมคะหรือ
เออแม่บอกอาหารสัตว์
บ้างครับผม
มีแล้วรับไหมคะ
ยังเลยครับ
อืม
เขาเงียบไปหมดเนี่ยถามผู้จัดการหมดเนี่ย
อ่า
ก็พรีเซนเตอร์แมวติดต่อบ้างไหม
มี
มี
นี่
แต่ไม่รับ
รับไหมคะ
ว่าเขาเงียบไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ เราต้องใช้ลูกทำมาหากินได้แล้วนะคะ
เออ
ไม่ใช่สิให้เขาชีวิตเขาเขาต้องหาเองเราก็ต้องหาชีวิตเราเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
ครับผม เลย
ได้เรื่องเยอะเลย
ทำไมถึงพูด ทำไมต้องพูดพร้อมกันด้วยโอเคเหมือนนัดกันมา